ติดรถพี่ใจดีนะคะ เข้าเมือง ตอนนี้ซินอยู่เส้นบิ๊กซีนะทุกคน ระดับน้ำคือสูงขึ้นเยอะมากๆ แต่ว่าพี่เขาใจดีมากคือรถพี่เขาสูงแบบสูงสูง สูงมากนะคะ ทุกคนแล้วซินยืนอยู่บนรถพี่เขาคนเดียว คนมันยิ่งใหญ่มากๆเลยอ่ะ อยากจะร้องไห้ อยากจะร้องไห้อ่ะ พี่เขาใจดีมากอ่ะ คือเราเดินออกจากมาบ้านอ่ะ เพราะว่าน้ำมันขึ้นระดับสูงมากเนาะแล้วคือแบบ เราไม่รู้ว่าเราจะเดินไปในเมืองยังไงเนาะแล้วก็เจอพี่คนนี้พอดี คือในวิกฤตการณ์เนี้ยยังพบเจอคนที่แบบใจดีใจดี ก็ อย่าลืมให้กำลังใจ ตัวเองนะคะ แล้วก็เชื่อว่าวิกฤตการณ์นี้มันจะต้องผ่านไปได้ด้วยดีนะคะฉันเชื่ออย่างนั้นนะคะ แล้วก็ฉันเชื่อมาตลอดว่าทุกเรื่องนะคะ ไม่มีใครเจอเรื่องร้ายๆไปทุกเรื่องนะคะ มันยังมีความโชคดีอยู่นะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ นี่คือพี่เขาใจดีมากเลยนะคะ ขอบคุณพี่ๆมากเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ